เรามียำแซบแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะน้องแอลย่างย่างบริลาดหนามเลยค่ะขอนน้ำหน่อยค่ะเออราดน้ำก่อนนะคะทัวดินไปไหนแล้วลูกถั่วดินส่งเรากินหมดอ่ะว้าเฮียมากสวรรค์ของคนชอบกินเท้าไก่มากเลยอ่ะเท้าไก่ใช่ไหมเท้าไก่จิมกันอันแหล่ะวะเท้าไก่อร่อยมากคืออะไรอ่ะไม่เคยกินเลยอ่ะ กระบอกกระบกค่ะกระบอกอีกฟูสวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือ,อรายการอิมออนไลน์ <c oughs> <c oughs> เทปนี้สนับสนุนโดยอีโนไซม์เอนไซม์พร้อมดื่มเจ้าแรกในไทยเติมเอนไซม์ ime, ทุกวันเพิ่มประสิทธิภาพและปรับสมดุลของระบบย่อยอาหารนี่ทุกคนจะบอกว่าเทปนี้เป็นเทปที่เอกลักษณมากๆเรื่องของเรื่องของเล่าก่อนเลยว่าไปเจอคําสัมภาษณ์ของน้องวัยรุ่นท่านหนึ่งนะคะที่ให้คาสัมภาษณ์ว่าชีวิตเนี้ยประสบความสําเร็จมากๆเลยจากเด็กล้างจานที่เอาอาหารเนี่ยที่ค่อนข้างเหลือหรือต่างๆตำร้านบะหมี่เนี่ยมากินอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอยากเชิญมาออกในเทปนี้มากๆนะคะแล้วนี่ถ้าซูมเอาออกนะคะกับข้าววันนี้คือจัดเต็มค่ะดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะขอเชิญดีกว่านะคะน้องน้องมานี่ลูกมาทำตัวกับกล้องนิดนึงค่ะอืมอืมอืมกู สวัสดีค่ะพี่เอแคสวัสดีค่ะน้องน้องแอลค่ะสดีค่ะน้องแอลค่ะอายุกี่ขวบแล้วลูก18ดยาค่ะนี่จะบอกว่าก่อนจะเริ่มถ่ายทำเนี่ยน้องแอลนะคะเป็นคนจัดแจงเรื่องของการเตรียมอาหารเองเลยตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาตอนสมัยบ้านอยู่สลัมคลองเตยนู่นเคยรีวิวฟีช่วงโควิดไปน้องกีนทำบราวนี่มาให้อ่าน้ามาดูหน่อยจำได้ไหมว่าตอนอยู่คลองเตยฉันบอกว่าเป็นบราวนี่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่กินมาแนะนำตัวนิดนึงลูกสวัสดีฮารชกกีนคะอืมยอ ี่แกออีนี่พูดไวมากเฮ้ยขอบคุณมากค่ะหมดซีนไม่ชีออกจากเฟรมปุ๊บแต่นี่คือกลัวคนไม่รู้ว่ามีหลานคือติดต่อน้องกินแบบว่ากีนขอร้านอาหารป้ามาหน่อยสิน่ากินอยากลองชิมมั่งป้าไม่ยอมป้าโผล่มาเองเลยนี่มาจัดจานให้เองเลยเอาล่ะ วันนี้เราเตรียมเมนูอะไรไ,ไหมหนูทานมั้งคะแม่คือว่านะคะวันนี้นะคะปวดคอปวดวอ,อ,อะไร <c oughs> มีอะไรบ้างคะน้องแอลคะอ่ะนะคะอันนี้แนะนําคืออันนี้เป็นกระบ,บอกย่างนะคะที่รักซึ่งอันนี้มันจะอยู่ใกล้กับลิ้นหมูนะคะหมูหนึ่งตัวจะมีอยู่ประมาณสองถึงสอันนะคะเสร็จ <Why? S 1> แ,แล้วนี่ก็เป็นพวงนมนะคะ่ะเป็นพวงนมหมูนะคะข้อหมูย่างที่เรามาก็คือซิกเนเจอร์อ๋อเป็นซิกเนเจอร์ของร้านค่ะแล้วก็เป็นทอดมันเวียดนามนะคะทำไมดูดีจังเลยงานทอดมันเราอ่ะดูดีมาแ่นะหนูว่าหนาะบอกน้องแอลว <c oughs> แล้วก็จะมีเป็นแจ่วฮอสัสเก็ตได้เลยว่าแจ่วฮอของเรานี่เป็นเนื้อรายนะคะที่รักคือมันเป็นเนื้อแบบเนื้อลายจริงๆเลยค่ะคนนะ่าอีสมารวยม,มากน้ำซุปนี่นะคะเปิดเลยได้ไหมคะเปิดได้เลยแม่ทิ้งฝา่ <1, 2, S 1> ได้เลย <laughs> วอันนี้คือเป็นน้ำมะพร้าวเคี่ยวใส่กระดูกหมูนะคะแสดงว่าวันหนึ่งแม้ใช้น้ำมะพร้าวเป็นแกงอนเลยดีเป็นถังค่ะเป็นถังเลยเนาะสภาพเสร็จแล้วในนี้ก็จะมีสมุนไพรด้วยนะที่รักขิงค่ะตะไคร้พรอมใบมะกรูดคั่วเสร็จแล้วเราก็จะมีเข้าวคั่วแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเสร็จแล้วก็บดลงไปในนี้แล้วที่ได้ข่วมียำไามเรามียำแซบแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะน้องแอลย่างย่างบริลาดหนาเลยค่ะขอน้ำหน่อยค่ะเออราดน้ำก่อนนะคะ เอาสิคะสบ้าตายาตยำนะอีสมาขอ,อปลาดุกฟูมาลูกเราจะใส่นี้น้ำยำหมูยอบแบบนี้แล้วก็จะปลาดุกวางอย่างนี้ค่ะที่รักโอ้ถั่วดินไปไหนแล้วลูกถั่วดินส่งเราิหมดละว้าวเ <laughs> <laughs> ยียบากเยกกันนะคะเวลาเราจะทานต้องงี้ก่อนคะ่ะ มีความแซบเด็ดผักพุ้งลงไปเพื่อความหวานค่ะผักเราดยังต้องแช่น้ําแข็งนะคะเพื่อให้มันไม่ต้องอธิบายนะคะนี่คือหัวรพาเพื่อความหอมดูความนี่เห็นไหมคะที่รักชลมมาก The Best Color ค่ะที่นี้ไข่เราต้องใส่ในหมูนะคะอุ้ยหลายขั้นตอนเว่าจะได้กินตายแล้วโ้สวัสดีค่ะโอเคค่ะอ่ะเทลงไปเลยค่ะนะคะเราจะถอลงไปแล้วนะคะจะบ้าตายหลายวันแล้วคเนี้ย ดูสิคะเอาแค่นี้เราไปก่อนนะคะร้อยฟังแหมวันก่อนหนูไปกินเหล้าพูดเลยบนตึกทีวันเอา้าทำไมหนูไม่แปหาน้ <c oughs> องแอนล่ะหนูท่านหนึ่งเอ็มมาใช่คือหนูไปตอนแบบตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเห็นเขาว่าเนี่ยแหละรรานยาเรารูปที่ร้านสาขาเนี่ยน่าทานมากก็ยังพูดกับพี่มิกเฉลิมศรีว่ามึงร้านอะไรอ่ะน่ากินมากเลยอะ่ะเราเพิ่งมาดูจัดสัมภาษณ์ที่แม่ไปสัมภาษณ์มาว่าเป็นของร้านแม่ก็เลยอุบบ้ยตายค่ะต้องดุหนุนต้องอะไรหน่อยแล้วหอมมากขอคุณเส้นมานี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นแหละ,หละมันทีเด็ดหนูชอบมีเดียมไหมคะกินได้หมดเลยคนอ้วนกินอะไรก็อร่อยอ่านี่ไงลูกนี่นะคะอตาก่อนนะคะลูกร้อนอ,อ,รอร่อยีกิน <c oughs> ดูความเนื้อสิทุกคนคือแบบเด้งๆเลยอ่ะขอลองซดหน่อยนะอยากชิมมากเห็นโม้ล้ะเกินมันมะพร้าวหรยวเราดูแต่ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ไม่น้ำมันนัวยอย่างาน,นั้นนะเน้อต้องเอามาเนื้อลวกแล้วมาจิ้มอ่ะนี่ทุกคนขอลองเลยคือเนื้ออร่อยมากเลยทุกคนดูดิปลาขัดเนื้อเกตดมาดีมากเลยอะ่ะทุกคนมันหายากจริงนะนี่อนี่ลวกแค่สองสองวิพอนนะดึงน้ะมันกำลังนุ่มนะ,ะนี่จบ ไก่ย่างนะคะคือหนูเคยกินหมูหันไก่หันไหมที่มันกรอบอ่ะนี่คือมันกรอบมากเลยหนังมันค่ะหนูสามารถเคี้ยวปั๊บดัดรวบเลยมาแล้วมาแล้วชามนี่เลยต้องทานเลยหรอใช่มันจะเงาแล้วก็เนยมันจะมีออกรสเค็มๆหน่อย็ม่ปากมากต้น่าทานมากนี่คือหนังไก่ขึ้นเงาของเนยเลยอะทุกคนเริ่มเลยนะขออนุญาตมือนะร้อนต้องร้อนเดอร่อยแล้วก็แอบร้อนอือ นี่เป็นกอกอวะสวรรค์ของคนชอบกินเท้าไก่มากเลยอะ่ะเท้าไก่ไอ่เหี้ยเท้าไก่จิ้มกัน <laughs> ตลกแหละว่าเท้าไก่ <laughs> นี่จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยหืมกอบมากถ้าหนูไปกินรัตยานมันจะกอบเพราะเขาใส่เสาฐานไงนี่มันโลกเนื้อต่อนะคะ <ừ> ทุกคนด <ừ> ูความนี่นะเนื้อคือแบบ ดูความชอบดูสิละลวกเท่านี้พอเลยอะจิ้มนำ้ำจิ้มหน่อยนี่ทุกคนดูจิ้มนำ้ำจิ้มน้ำอะไรอือหนะืมลดเนาะหนูจะ,<ล>ะบ้าะนะตายอะ่ะห้ามดูตอนกลางคืนนะคะคลิปนี้คือแบบดูตอกงคืนไม่ได้เลยอะ่ะคือนำ้ำจิ้มหอมเข้าครัวมากอือหือคือมันเกินตานมนาจริงอะทุกคนดูดิเนี่ยพอเวลาผัดมันเปื่อยคือมันแบบ เด e b e s สคัลเลอร์มากอ่ะเด e b e s สคัลเลอร์ค่ะ,คะประทับใจหนูมากเลยอ่ะหายเหนื่อยเลยวันน <um> ี้ทำงานเหนื่อยๆทุกคนเจอแจ่วฮอน์เงายไปคือจบออ้ยนมอร่อยมากทุกคนนี่อนี่จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะอือหทำไนคะว้ายทำน่ากินมากเลยอ่ะว้ายแผลคุณหมอบอกว่าอย่าพ่งทางน้ำปลาร้านะคะบอกคุณหมอค่ะ เชิดปัดเชิดค่ะเชิดเลยกับลูกลูกต้องอย่างนี้ค่ะเดรสคันเลิศค่ะอุ้ยปลาหอมมากเลยเนีหาหา่ยปลาของเราเอ็นปะคะใช่ค่ะว,ว่ากวดปลาไห่ยังดีเลยค่ะโอ้ยนี่อะไรย่างนะอร่อยมากเลยกระบอกอืมอร่อยมากคืออะไรอ่ะไม่เคยกินเลยลอ่ะกระบอกกระบอกกระบกอ่ะกระบอกอีกกูนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่นาระจิ้มกับแจ่วแบบนี้อื้อหือทุกคนดูสิอื้อหึเนื้อกินไม่เผื่อแผลใครเลยอืออื ดำเล่าสิคูพูดผิดไหมมันไม่ใช่ลิ้นอนัแบบลิ้นไม่มันหนุบามากลิ้นย่างก,ก็มีแต่มัน <ứng> ไม่ใช่มันกระปือเกี่ยวมันสูฟันเอ้ยมันเหมือนกินเลยไม่รู้ว่าอร่อยมากเลยอ่ะอเพิ่มเอ็มไซด์หน่อยเดี๋ยวกลางคืนไม่ย่อย รสแ้วลายอะไอะ่ะทำไม่ได้คือซีดูเอนจอยกับอีกขนมจีนใส่น้ำปลาของนางมากเลยก,กูอยากกินตามเลยทุกคนอ่ะระหว่างรอ <c oughs> น้องแอลทำขนมจีนนะคะให้ใครขออนุญาตตัดมาที่ยำตรงนี้ก่อนเลยนี่แซลมอนแซลอะไรแซลมอนแตกๆแ,แบบนี้นะคะ <c oughs> อือหือแซลมอนคือน,นุ่มมากแม่ The best color นี่น้งยำแซ่บไปปะนี่กุ้ง มันเกิดอะไรขึ้นน่ะร้านปิดดึกไหมถ้าทุ่งกยาจบดูตรงคืนยังสั่งทันต่อไม่รือว่ายงนี้เลยส้มตำของแม่ในตำนานนะคะนี่ส้มตำสูตรน้องแอลที่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มหยอกหนึง่ง รสชาติมันจะชัดขึ้นเฮ้ยสูตรนี้เวอร์ปกติเราใส่ขนมจีนเพิ่มเข้าไปอ่ะเหมือนรสชาติมันจะจางลงใช่ไหมอันนี้คือแบบผ่านค่ะอร่อยเลยอยากฟังประวัติแม่อะแม่เป็นคนอะไรยังไงเนี่ยเราให้ฟังหน่อยสิคุณแม่ของน้องแอลเป็นผู้หญิงที่ชอบสวยชอบงามพี่ชายจับให้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อของน้องแอลพอมาแต่งงานกันเขาก็ปล่อยให้ไปใช้ชีวิตเนาะทำมาหากินเปิดร้านเจี่ยฮ้อนี่แหละเธอพอจะเริ่มดีหน่อยนึงแม่คนจิตใจดีมากเพื่อนญาติพี่น้องช่วยไปเปิดร้านไปดูให้หน ก็กลับมาเปิดใหม่เริ่มใหม่จนไม่มีเงินไปช่วยเขาก็ไม่มีเงินเสร็จ <Se zen S 2> แล้วน้องแอลก็ไปรีลอนกับแม่ปิดเทอมปับ๊บเราก็จะไปหาแม่ที่กาลสินมแม่ก็จะไปเป็นแม่ครัวเสร็จแล้วเราก็อยากเกียรสกีมตัวเองสองพี่น้องขโมยสกีมออกินแม่ตัวออกจากงานตกงานอีกพอเราโดนไล่ออกแล้วเราไปไหนต่อกลับมามุกทหารเหมือนเดิม<อ>ก็ไปสมัครรังจานที่ร้านผัดไทยบางทีน้องแอลก็เอาจานผัดไทยนี่แหละมรรลดเส้นกินแล้วพ่อไปไหนตอนนี้พ่อเสียแล้วมันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วม2สองเดือนน้องแอลออกจากบ้านเลย เต็มสบาออกจากบ้านแล้วก็ไปที่บลราชธานีก็ไปขายเสื้อผ้าในร้านเสื้อผ้าบ้างแล้วก็ไปเป็นดีเจบ้างทำหลายอย่างอธิที่หลักเป็นกระเป๋ารถเมเป็นเซลล์ขายรถน้องแอลก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ร้านอาหารสับมะละกงแต่ตีสามทำทุกหน้าที่เลยแล้วบางทีเวลาเราปิ้งไก่ปับ๊บมีคนขับรถเบมวบสีดำมาโอ้เราบอกวันนี้จะต้องมีรถเบมวบสีดำนี้ให้ได้วันนั้นก็เลยอยู่ดีได้ไปเสิร์ฟจากอยู่ครัวที่เราทําทุกอย่างแล้วนะไปเสิร์ฟที่รักมันเป็นแรง ประกายขึ้นมาเลยว่าเขาก็จะสั่งส้งสงตมตำไก่ยาก่างน้งองแอลก็เลยได้ทิปเราก็เลยตั้งจใจเลยว่าเราต้องตั้งเป้าให้ได้วันหนึ่งเป็นพันเอ,อพี่คะเราเจอคนเดิมพี่ส้ตมตำใส่พริก2เม็ดเหมือนเดิมนะคะหนูจําได้หรอหนูได้ทิปเยอะก,กว่าเดิมอะ่ะลูกค้าไม่เคยเจอเฮ้ยทำไมพนักง,งานจําเมนูโปรดของเราได้เราเป็นคนแรกในร้านคนนั้นที่เฮ้ยอยู่ๆเราจำได้ว่าเยนี่กิน2เม็ดเขาก็เลยยื่นเงินให้เราเคนลุกเลยฟังในคนลุกตาคนลุกเลยเรารู้เลยว่าอ๋อละวิธีการที่ฉันจะได้เงินในอากาศของฉัน จำทุกคนเลยค่ะใครมายังไงแบบนี้น้องอลจำเลยว่ากินลาบไม่เผกินไก่ย่างครึ่งตัวทุกครั้งเลยเวลาเขากำลังจะคุยกันน้องเอลจะเลือกเวลาวางแก้วตอนที่เขากำลังคุยกันคือมันมันคือเขาเรียกว่าอะไรหลักการมาร์เก็ตติ้งในเรื่องของการบริการจนวันหนึ่งน้องเอลเดี๋ยวจะหาเงินก้อนหนึ่งเพื่อให้แม่กลับมาเปิดร้านน้องแอลนะ่ะกำเงินหมื่นห้าพอมทองสามบาทปึ่งไปหาแม่แม่ยืนอยู่ะม่งไ,ไปกอดแม่เลยถามแม่ว่า อยู่อยู่ข้าวไหม อยากกินอะไรแม่ก really really ิน really พิซซ่าก็พาแม่ไปเซ็นท่านราดเผาเสร็จแล้วก็เอาเงินใส่ในมือแม่บอกแม่ว่าไปเปิดร้านเปิดตู้หน่อยๆก่อนเด้อลูกจะหาเงินที่นี่รอถ้าสมมติว่ามีแขกเยอะๆลูกจะกลับไปช่วยแม่หลังจากนั้นแม่ก็ขายของดีมากเพิ่มทีละโต๊ะทีละโต๊ะทีละโต๊ะคือเรารู้แล้วว่าแม่ขายดีเราก็กลับมาบ้านเราก็นั่งนึกเลยว่าถ้าคนเยอะแบบนี้ซอยเริ่มตัดทุกอย่างก็เริ่มจอดรถลำบากเราจะต้องหาสาขาสองก็เลยไปเจอที่ผืนนึงซึ่งน้องแอบไปคุยมาเขาให้เช่าเดือนละพันห้าจ่ายเงินสามเดือนลง ลวงหน้าใจเรามนไม่กล้าเพราะเราเป็นเด็กไปดีไม่นอกแม่ก็บอกว่าอยู่แค่ตรงนี้พอแล้ว uh huh. ไม่ จากสาขาหนึ่งได้เงินมาน้อยเอาก็ไปคุยกับร้านวัสดุก่อสร้างว่าขอแบบก่อสร้างแล้วจ่ายเงินรายเดือนได้ไหมเพราะว่าเราจะทําร้านเราไม่มีเงินเป็นก้อนแบบทั้งหมดเลยพระมันลงทุนเราก็ซื้อเสาไฟฟ้าเองด้วยนะเพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลไงที่ไม่มีไฟฟ้าไปตรงนั้นพอวันเปิดปั๊บที่รักโอ้โหสองปีผ่านไปคนอยู่เต็มเลยที่รักเป็นตลาดใหญ่เลยหรอเป็นตลาดใหญ่ที่ส่วนนมุกดาหารวายผ่านไปประมาณสักระยะหนึ่งมีรถเอสมาเจาะมาจะเอาเสาเอวิสมาลงเออเก็เลยถามว่าลงตรงไหนตรงนู้นแล้วตรงนี้ล่ะคะได้ ใช่เพราะมันใกล้กันงั้นตรงนี้อีกเดือนหนึ่งมาคุยกับหนูนะเราไปคุยกับเจ้าของที่เลยเพราะเรารู้ว่าที่ผืนนี้มันใหญ่เราซื้อไม่ไหวที่ผืนนี้มันเล็กเราจึงตัดสินใจได้ราคา3าล้านเราก็เลยวางเงินมาจำหนึ่งล้านคุยกับแบงก์กู้ได้เสาเอสมาลงได้เดือนละ5,000ันที่รักเราก็เลยมองว่าถ้าโดนไล่ตรงนี้เราจะไปอยู่ตรงนู้นยังไม่ขาดคำสามเดือนเจ้าของที่ติดป้ายประกาศขายอยู่เสาไฟฟ้าเรา ชีวิตมันมีปฏิหารแล้วก็จะมีอะไรที่มาให้เราเล่นกับเราเน้ออ,ออกไแมค่คะแต่เราก็เสียายตรงนี้ไปคุยกับแบงค์เลยจะซื้อที่ตรงนี้แบงค์อนุมัติจบ จบเงินแบบยเข้าเยอะมากมันม,มีเงินก้อนแบบหลายสิบล้านเลยนะ,ะแต่ด้วยที่เราอ่ะไม่กิง<ม>่งเราก็พยายามจะทําอะไรแล้วก็เงินไปลงทุนจนเราอ่ะไม่เหลือเงินคือเรารู้สึกแย่มากเลยตอนที่เราเงินเราหมดแล้วเราก็มีหนี้แต่เรื่องเศร้ามันเยอะที่รักเศร้ามันมาตั้งแต่เด็กเราไม่มีจะกินแม่แบบต้องจูมือกันอ่ะสองกิโลไปขอข้าวที่ชายกินคือชีวิตแย่มากแม่ก็ต้องมานั่งห่อเมี่ยงแล้วน้อยเอาก็ถือตะกร้าไปตลาดนุยเอาไม่มีใครซื้อเลยเมี่ยงทอดเมี่ยงดิบนะน้่ยเอาบอกอย่างเงี้ยเหลืออย ใช้แล้วนะเพราะว่าที่เหลือเห็นเยอะเนี่ยเขาจองหมดแล้วแต่จริงๆังไม่เคยจองตลาดค <laughs> ู่ไปเรื่อยแล้วสุดท้ายก็คือหมดฉันบอกว่าแม่เก่งมากเลยอ่ะเชื่อมาว่าคนที่มาดูอิ่มออนไลน์เทปนี้ที่แรกกะว่าจะมาดูเป็นเพื่อนกินข้าวดูว่าตอนนี้เขาเสียน้ําตาละคือน้ําตาแห่งความพยายามแล้วก็น้าตาในในความสําเร็จอย่างมันเป็นน้ําตาที่มันเอ่ยล้นออกมาเรื่อยๆเชื่อว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่ดูคลิปนีน้มากๆเลยอ่ะแม่แค่เราเกิดมามีลมหายใจอ่ะทีลัเราอะโคตรจะอมซิ่งแล้วอะ เราสามารถที่จะทําอะไรก็ได้ถ้าเราสามารถพูดกับตัวเองในวันนั้นที่เราสู้ชีวิตมากๆได้อะเราจะย้อนกลับไปพูดกับตัวเองว่าอะไรอยากขอบคุณนะอืเราขอบคุณที่เราเห็นทุกคนที่มีเราขอบคุณที่ทุกคนเหยียดยามเราแล้วมันทําให้เราอ่ะคือสู้อ่ะฉันต้องมีมันให้ได้ฉันขอขอบคุณสิ่งที่ฉันเจอเรื่องราวแย่ๆและเรื่องราวดีๆแต่ที่มันแย่เนี่ยมันทําให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากค่ะ ขอบคุณตัวเองมากขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นคือเวลาเนี่ยเวลาคนฟังเรื่องราวความลําบากของใครก็ตามในอดีตจะฟังว่าลําบากจังเลยแต่เชื่อเถอะว่าณช่วงชีวิตนั้นเราอยู่ได้ใช่เนาะไม่เหมือนกันไหมใช่หนูก็เป็นอย่างเม้มาก่อนหนูสลัมคลองเตยแม่หนูอยู่สลัมเลยอะ่ะหนูรู้สึกว่าเวลาหนูเล่าว,ว่าหนูกินข้าวกับปลากระกป๋องกินข้าวกับตตมะแอลระปอง,อปองอคนบอกอุ้ยท้าไม่ลำบากจังฉันอยู่ได้อันนั้นมันคือมือที่สุดพิเศษของฉันแล้วครั้งแรกตอนที่เราได้แอ้มันภูม มาสตาร์ค่ะมาสตาร์้หลูน้โอยแคบค่ะพรมอะไรกึ่งพาวเวอร์ค่ะอข้างหลังต้องเขียนคำว่าพี่เจี๊ยบน้องท็อปวพี่เจี๊ยบน้องท็อปคือเป็นตัวดาวเลยใครติดติ๊กเกอร์แน่อนอนเราก็ขอบคุณตัวเองมากๆเลยแล้วก็แม้ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เราจะคิดเสมอว่าเราจะอยู่ให้ตามนานเท่านานแล้วก็เห็นทุกอย่างในโลกใบนี้ได้มากที่สุดเท่าที่เราเห็นได้และนี่คือคำคมของน้องแอล ฟังมาสามชั่วโมงเพิ่งได้คำคมเมื่อกี้เอาจริงเหรอชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นนี่ไงทุกวันนี้เลยกับร้านอะไรนะคะรัตติยาคือพนักงานเสิร์ฟเจ้าบอกแม่ <c oughs> ทำไมลูกค้าต้องบอกว่ารัติการ <c oughs> หรือไม่ก็นีหญิงหญิงรัติการรอเรือค่ะรัติยายยยักษรารอเรือแม่กาศต่อเต่าต่อเต่าสริยยยักษราวันนี้ขอบคุณมากเลยที่แบบว่านําอาหารมาให้ชิมถึงบ้านเลยเนาะจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมใช่แต่ที่รักอันนี้ขอลองได้ไหมขอเลยแม่อันนี้นี่อันนี้ได้แม่หนูให้แม่กลับไปกล่องเลยด้เลยชิเหรอนี่มีปัญหาอะไรทำไมอยากลองแม่สิแปดย่างห้าสิบเอ็ดแล้วอะสภาพเจนก็อืดท้องเป็นนะคะคือเันกินน้อยกว่าเธอสะเมื่อไหร่นะคะของอืดค่ะหน นีขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะปวดหัวว่าไปบายค่ะนี่จะบอกว่าแกสังเกตบหมว่าช่วงหลังๆมันไหนแค่ดเน่ยอืม กินผัก,กอะไรเงี้ยแต่อิ่มออนไลน์บ่อยมากนี่นะพ่อจริงๆเลยไอ้คมว่กินผักได้อยู่แล้วนะขอแก้ข่าวนะแต่ไม่ค่อยถ่ายให้ดูเพราะาอิ่มออนไลน์ถ้าแบบกินผักเนี่ยบางทีคนไม่ชอบกินผักก็กลัวว่าจะแบบดูแล้วมันเบื่ออาหารอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกินแต่ว่าช่วงหลังเนี้ยจริงๆแทคลดความอ้วนอยู่นะคะพูดและเขินแต่เรื่องจริงนะอยากลองกินผักให้มันมากกว่าเนื้อสัตว์ดูค่ะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนี่แล้วก็อัปเดตนะคะในวัยใกล้สามสิบของดิฉันฉันอายกรพุงชั้นะะท่อนนี้ปรกาศนะ์ะรงแท้องติ� พูดได้เลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่คิดว่าชีวิตจะท้องอืดฉันเนี่ยเป็นคนกินดึกกินดื่นกินไม่เป็นเวลาแล้วพูดตลอดว่าไม่เคยเป็นท้องอืดเลยอะไรเงี้ยจนเนี่ยพออายุแบบใกล้วันเกิดอะไรเงี้ยโอ้โหมันเริ่มมีหว่ะเริ่มมีอาการอืดอัดท้องถึงตอนนี้จะยังไม่มีอาการแบบแน่ชัดว่าเนี่ยคืออืดตัวแม่แต่กูพูดเลยว่ามีฟิวเบมงสามกูมาแน่ออีกสักปีสองปีกูมาแน่ค่ะ <laughs> นี่แล้วก็ไปศึกษามานะคะทุกการกินของเราทุกครั้งเนี่ยต้องมีตัวช่วยเช่นพวกเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารเนี่ยเราไฟังพอลองหาข้อมูลนะก็เจอว่าในโลกเราเนี่ยมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารหลายตัวมากซึ่งเอนไซม์แต่ละตัวเดยวก็มีส่วนช่วยในการย่อยอาหารที่แตกต่างกันจําได้ไหมตอนเด็กๆที่เราเรียนวิทย์มากระบวนการย่อยเนี่ยจำได้ไหมว่าเริ่มตั้งแต่ในปากเลยเราตักข้าวเข้าปากมีการเคี้ยวการเคี้ยวที่เรียกว่าการย่อยเชิงกลกลหมายถึงว่าฟันเราขบเคี้ยวขบเคี้ยวขบเคี้ยวก็ยังมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารตั่ แรกเลยซึ่งอาการย่อยในปากที่ว่าเนี่ยมันคือการย่อยให้ซีนเล็กลงเฉยๆนะคะเอนไซที่ช่วยในปากเราเนี่ยยังไม่มีดีมีการดูดซึมว่าอุ้ยกินส้มปุ๊บตายผิวสวยวิตามินซีเข้าร่างกายอย่างนะแต่ในเมื่อเรารู้ก,กันตลอดนะคะว่าการย่อยอาหารเนี่ยมันคือการย่อยให้อาหารเนี่ยมันเล็กที่สุดเล็กที่สามารถทําให้สารอาหารต่างๆดูดซึมเข้าไปในเซลล์ได้เนี่ยเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายดังนั้นค่ะจากเชิงกลที่เราเคี้ยวขั้นตอนต่อไปคือการย่อยเชิงเคมีคือในท้องของเราค่ะทุกคนที่จะช่วยในการ ดึงสารอาหารจากอาหารที่เรากินไปเนี่ยให้มันซึมซาบเข้าสู่เซลล์ร่างกายของเราค่ะโดยการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างอาหารกับน้ําค่ะแต่ตัวที่จะมาช่วยย่อยเนี่ยมันคือเอนไซม์ค่ะหรือน้าย่อยที่ช่วยเข้าเล่งปฏิกิริยาตัวนี้ค่ะเนี่ไงสะดุะดละเอนไซม์ที่แคลร์พูดมาต,ตลอดมันสําคัญตรงนี้แหละแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าในโลกของเรานี้มีเอนไซม์แบบน้ําเจ้าแรกในประเทศไทยที่พร้อมดื่มสุดๆค่ะและ ก็มีจริงๆนะคะ น,โน,โนีค่ะอนโนไซน์ค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะที่เต็มไปด้วยเอนไซม์ S <S ค่ะที่มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารนะคะช่วยย่อยแป้งโปรโตีนไขมันกากใยรวมไปถึงนมค่ะลดอาการแน่นท้องท้องอืดไม่สบายท้องอย่างเห็นผลเลยพร้อมปรับระบบการย่อยอาหารให้สมดุลค่ะและจะส่งผลให้สุขภาพของเรานะคะดีอย่างยั่งยืนค่ะแล้วยังเต็มไปด้วยสารอาหารนานา,นา,นานชนิดค่ะปังมากสิ่งแรกนะมีเอนไซม์6ชนิดตัวแรกคือแลคเตสค่ะ ช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตสที่มีอยู่ในนมค่ะแลคเตสย่อยแลคโตสจำได้วันที่เราท่องกันต่อไปโปรตีอสค่ะช่วยย่อยโปรตีนและช่วยทำลายของเสียอื่นๆรวมถึงสารพิษมีไลเปสช่วยย่อยไขมันมีโบมิเลนช่วยย่อยโปรตีนและลดอาการอักเสียต่างๆของร่างกา,ายแล้วก็มีอะมาเลสในการช่วยย่อยค่ะพูดง่ายๆนะว่าเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมีข้อดีมากๆเลวลาาทานเข้าไปนะคะก็จะลดอาการแน่นท้องอืดอัดไม่สบายท้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะุขภาพร่างกายอยู่จะแข็งแรงส่งเสริมการดูดซึมสารอาหารใ ยิงขึ้น่ช่วยส่งเสริมและฟื้นฟูระบบย่อยอาหารค่ะนี่ไปไหนง่ายๆเลยนะพกติดตัวไว้ระหว่างทานหรือว่าหลังทานหรือก่อนทานก็ได้เลยนี่นะคะซองเนี่ยออกแบบมาสวยมากทุกคนนี่แล้ก็ตัดนะแล้วเราก็สามารถพร้อมทานได้เลยนี่อ,อร่อยมาก ง่ายๆเอ็มไซดีสามารถเติมได้ทุกวันค่ะใครที่เริ่มมีอาการแบบว่าท้องอืดท้องอะไรเหมือนกันนะหรือว่าอยากจะดูแลระบบการย่อยอาหารของเราที่ดีนะคะก็สามารถไปหาสั่งซื้อได้เหมือนกันแล้วนะตอนนี้ลืมบอกว่าตอนนี้แบรนด์เขากลังมีโปรอยู่ด้วยโปรแรงมากโปรเนี่ยแห่งปีนะที่สําคัญจํานวนจํากัดฉันเคยบอกพี่ๆที่อุ๋ไว้ให้ไปตามกันเพราะยิ่งแก่ยิ่งท้องอืดโดยเฉพาะยิ่งันธุสามัญยิ่งตัวตัวแม่เรื่องท้องอืดเลยสั่งซื้อออนไลน์ง่ายสุดค่ะลาซาดา้าช้อปปี้ติ๊กต็อกไลน์แอดค่ะที่ไลน์แอดพร้อ เป็นอาหารเสริมสามัญประจําบ้านขอลองดีจริงตัวนี้ลดปัญหาท้องอืดช่ำเอาล่ะกูเอาไงดีอยู่คนเดียวด้วยต้องรับผิดชอบให้หมดทุกคนอิ่มอะไรเทิ่ี้ีขอลาไปก่อนมาเก็นไม่ต้องนอนแล้วฝันดีคร่ะขนนองอื่ดละจบตั้นใจไม่กลัวย,ย่อย กดซับสไคร์ด้วยนะคะ่ับไปแล้ว